กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทุกเกมก็อยู่ผมนะ <coughs> โอ้ยโทษทีนะ Higan Eruthyll นะก็ ก่อนจะไปดูนะว่าสิ่งที่ผู้เล่นใหม่ไม่ควรพลาดนะมีอะไรบ้างเนาะก็ก่อนจะเล่นเกมนี้จะได้ไม่ เสียเวลารี ID กันเนาะ ก็สำหรับใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน O Top Up นะฮะเติมเกมเติมถูกเติมปลอดภัยเติมไวต้อง O Top Up นะฮะ ก็มีทุกเกมตอนนี้กระแสก็จะเป็นSummoner War Chronicle นะฮะตอนนี้แพ็คเรานะฮะ3,700เหลือ 2,550 แล้วนะโคตรถูกเลยนะฮะ ต้องการเติมแพ็คไหนก็ทักไปที่เพจนะจะมีแอดมินคอยบริการเนาะ บอกด้วยนะว่ามีแพ็คเด้งไหมนะพี่เขาจะจัดคิวให้ถูกเนาะแล้วก็วันที่ 6 เมษายนนะฮะก็ จะมีเกมนี้เข้านะไม่รู้ว่าร้านรับเติมไหมเดี๋ยวผมจะถามให้อีกทีนึง แล้วก็ Ragnarok Origin นะ 6 เมษายนนี้ร้านเรารับเติมแน่นอนนะฮะ ยังไงก็ Copy Pack ทักเพจได้เลยครับยิ่งเติมเยอะยิ่งถูกนะฝากไปด้วยสำหรับร้านเติมเกมนะฮะ เอาละครับสิ่งที่ผู้เล่นใหม่ไม่ควรพลาดสำหรับใครจะเล่นเกมฮีแกนนะฮะหรือว่า Higan Eruthyll นั่นเองนะครับก็ หลักๆก็ไม่มีอะไรมากเนาะไม่ให้เสียเวลาเลยแล้วกันนะเดี๋ยวเทคนิคเล็กๆน้อยๆค่อยว่ากันอันนี้เราเล่นเซิร์ฟ Vanguard มาตั้งนานแล้ว ผมก็เล่นไว้แค่นี้เพราะไม่มีใครเล่นกับผมเนาะ หลักเลยครับตอนเปิดกระชานะผมบอกให้เลยว่า กระชาจบด่าน1-2นะครับผม 1-2ฮะ ประมาณนั้นถ้าผมจำไม่ผิดนะ1-2นี่พอมันเลิกสอนแล้วปุ๊บเนี่ยจะไป1-3เราก็ไปเปิดกระชาได้เลยนะฮะ แล้วก็ คือจะรีหาตัวไหนผมก็แนะนำว่าถ้าไม่ควรพลาดก็รีหา หนึ่งอะครับ damage อิรุยะนะฮะสาย assassin แรงจริงแต่บางนะฮะ สองผมแนะนำนะฮะตัวที่ผมใช้อยู่ประจำนะฮะ นี่ พีดานนะฮะ ตัวนี้ครบเครื่องทุกอย่างนะผม แล้วก็แจก debuff ตัวนี้เล่นคู่กับอิรุยะได้จะทำให้อิรุยะน่ะยืนได้นานขึ้นนะฮะ แล้วก็ใครตีมันแจก debuff ใครมี debuff เยอะอิรุยะยิ่งตีแรงนะเดี๋ยวอิรุยะมันจะ รู้สึกมันจะแจก เดี๋ยวทางทีมงานเขาจะ buff นั้นให้มันตีดูดเลือดได้เนาะ สิ่งที่ไม่ควรพลาดเลยต้องรีหา หนึ่งเลยครับเด่นเด่นแท้ง อันนี้ก็ได้เคเซอร์นะผม แต่ว่าเคเซอร์จะบางกว่าตัวนี้เนาะ สองนะฮะห้ามพลาดเลยครับ ตัวนี้ต้องมีฮะนูโน่นะฮะ เป็นฮิวที่โคตรแรงนะฮะ นูโน่ นะฮะหรือว่า ไม่ควรพลาดเลยสำหรับคนที่ไม่มีตัวนูโน่นะ ปั้นโลโก้ลูโก้นะฮะ มันจะมีเศษแจก มีเศษแจกตลอดนะฮะ ลูโก้นะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวฮิวที่ดีก็ อยู่ไหนวะ ไอตัวผู้ชายอ่ะนี่ตัวนี้ ตัวนี้ถ้ามี stat เยอะมันก็ยังฮิวไม่แรงเท่ากับ ตัวนี้อยู่ดีนะฮะ นูโน่เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไม่ควรพลาดเวลารีหาตัวละครนะฮะ รีหาตัวหลักๆไว้ก่อนนะอย่างเช่นกีดานนะฮะ ดีมาแล้วก็นูโน่ ได้ใช้แน่นะฮะ ตัวแจกตัวนี้ใช้ได้ครับมีเดีย ตัวนี้ใครไม่มีแท้งนะฮะสมมุติเอา สมมุติเรารีมาปุ๊บเนี่ยไม่มีแท้งใช่ไหมเราเอาตัวนี้ได้ แจกได้แจกดีด้วย ตัวเก่งนะฮะ ก็เลือกดีๆแล้วกันนะฮะ พอจะมีมันจะมีแค่2ตู้ อิรุยะนักฆ่ากับตัวนี้นะกีดานนะแต่กีดานนี่สุดยอดมากเดี๋ยวให้ดูตำแหน่งนะฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งไม่ควรพลาดคืออย่าเอาเพชรนะฮะสีแดง ไปเปิดนะฮะเด็ดขาดเลยนะครับผม เพราะว่ามันจะมีตู้ limited แบบนี้นะครับผม นี่ฮะอย่าไปใช้นะครับผมเพราะว่า แพงแพงเหลือเกินนะฮะ เพชรเอาไว้เปิด ตู้ limited ดีกว่าหาหรือไม่ก็เก็บไปใช้ฟาร์มพลังงานนะฮะ เดี๋ยวมาเปิดกระชาให้ดูตอนหลังนะฮะ สองคือ เวลาเล่นเกมนะฮะเราต้องเลือกก่อนว่าเราจะเอาตัวไหน ผมแนะนำให้เอาตัว damage ชูโรงก่อนเลยนะผมนะ ปั้นตัว damage ก่อนเพราะว่าอย่าลืมว่าเกมนี้รีทรัพยากรไม่ได้ พลังงานมีน้อยนะเห็นไหม มีแค่130แต่เวลาฟาร์มนี่ฟาร์มเยอะมากนะผม เนี่ยฟาร์มเยอะมากฟาร์มแบบหูหลับตับไม่นะ เนี่ย มันซื้อได้น้อยฮะ แล้วก็แจกน้อยด้วยนะผม ก็ไม่น้อยนะมันก็ซื้อได้ประมาณ15รอบแหละแต่ว่า เนี่ยมันจะแพงขึ้นเรื่อยๆนะผม เห็นไหม แป๊บเดียวเลย1,800ผมก็จะซื้อประมาณนี้ จะซื้อหมดก็ได้ครับไม่ศรัทธาแต่ว่าเงินจะหมดเยอะ สามที่ สิ่งที่ไม่ควรทำอีก ก็คืออย่าปั้นตัวสเปซสปะนะครับผมเพราะว่า เวลาปั้นตัวสเปซสปะแล้วมัน reset ตัวละครไม่ได้เห็นไหม ผมนี่ ID นี่ผมไม่ปั้นสเปซสปะเลยนะครับ ไอตัวที่ผมอยากลองอยากอะไรผมก็ไม่ลองนะ เนี่ย ผมก็จะปั้นแค่นี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะผม เนี่ยมีแค่นี้ก็พอแล้วนะฮะ เนี่ยปั้นสเปซสปะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือเกมนี้จะไปเลเวล50ได้ต่อเมื่อเลเวล ID หลักด้วยนะครับผม บางคนไม่รู้ เดี๋ยวดูก่อนนะ <laughs> ผมก็จำไม่ได้ว่ะ มันจะมีเลเวล ID หลักอะครับผม ไม่งั้นเราจะขึ้น30 50ไม่ได้ มันก็จะบอกอยู่ว่าเฮ้ย อย่างเช่นผม50แล้ว ตัวนี้ดีนะแล้วอย่าลืมนะ ให้หัวใจมันด้วยนะฮะ มันจะบอกเลยครับเนี่ย เลเวล ID ต้อง50นะเราถึงจะไป เพิ่มเลเวลต่อได้เนาะ ช่วงแรกมันจะเป็นเลเวล30มั้ง เราถึงจะอัพมันเป็นเลเวล50ได้แต่เนี้ยพอเลเวล50ปุ๊บเนี่ย เราต้องเลเวล ID หลักอะถึงจะเลเวล50แล้วก็ไปต่อได้เนาะ ประมาณนั้นนะครับผมตัวนี้ใช้ดีมากเลยนะ 2 เอ้ย4นะครับผม ไม่ต้อง1 2 3 4ดีกว่าคือสิ่งที่ไม่ควรพลาดคือเวลา สมมุตินะ เนี่ยมันจะมี skill นะครับผม มันจะมี skill เห็นไหมเลือกใช้ท่าไม้ตายอันสุดท้ายอ่ะ แปล skill ก่อนนะดีๆ อันไหนใช้ไม่ดีค่อยกลับมาคืนก็ได้นะเนี่ยมันจะมีอันนี้ใช้ mana 6เลยโคตรเยอะ ก็แล้วแต่เพื่อนสะดวกแล้วก็ สิ่งที่ไม่ควรพลาดเลยก็คือ1นะครับผมแนะนำเลยว่าเอา damage ก่อนนะถ้าจะอัพพวก skill ต่างๆเพราะว่าอย่าลืมว่า mana มันใช้เยอะนะอย่างเช่นเนี่ยผมขาดอันนี้6ชิ้น แล้วผมจะไปหาจากไหน มีฟาร์มด่าน 1-2 กับอันนี้มันจะมีให้ craft นะฮะถ้าเราไม่มีถ้าเรา craft ไม่ได้หรอเห็นไหม มัน craft ได้ชิ้นเดียวครับผม เราต้องไปฟาร์มถูกไหมแล้วพอไปฟาร์มด่าน 1-2 ไม่โคตรเยอะนะฮะ ใช้เยอะมากครับใช้เยอะมาก เคยดูนะ auto battle ไปผมจะใช้ประมาณตะกี้เท่าไหร่ละ6 5แล้วใช่ไหม เนี่ยดูดิว่าจะได้ป่ะเนี่ย แล้วต้องนั่งเสียปล่อย bot ด้วยนะครับผม เห็นไหม แล้วมันใช้พลังงานเยอะเวลาจะทำตัวละครเนี่ยครับผมไม่ว่าจะไปฟาร์ม ของฟาร์มอะไรอัพ skill ทุกอย่างครับมันใช้เยอะเพราะฉะนั้นผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นที่ไม่เคยเล่นเลยอ่ะก็ต้องดูดีๆว่า เอ๊ะเราจะเอา skill มาเพื่อ ให้ตัวไหนมันแรงสุดก่อนอะไรเงี้ยไม่ใช่เราจะมาอัพแต่แท้งอย่างเดียวนะครับผม แต่ damage เราไม่มีเลย ยังไงแท้งก็ตายครับโดนลุมนะฮะ
Can I get a cut of the spoils?
ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ <coughs> เดี๋ยวนะฮะ สิ่งที่ไม่ควรพลาดอีกก็คือ
Can I get a cut of the spoils?
เก็บตัวไว้นะฮะ ตัวซ้ำเราต้องเก็บไว้ แต่มันทำอะไรไม่ได้ย่อยไม่ได้มั้งหรือไงผมจำไม่ได้วะเดี๋ยว แล้วสิ่งที่ไม่ควรพลาดอีกก็คือนะ ส่วนใหญ่คนจะมองไม่ค่อยเห็น มันเป็นการเก็บ EXP เนาะ นี่ฮะเห็นลูกศรตรงนี้ไหม แล้วก็เล่น quest ตรงนี้ตามด้วยนะฮะนี่ พยายามเล่น quest ตรงนี้มันจะได้ของนะฮะนี่ กระดาษตรงนี้นะฮะ ห้ามพลาดเลยนะแต่ละวันต้องเล่นให้หมดเพราะว่าเห็นไหม EXP ตรงเนี้ยมันจะขึ้นเร็วต่อเมื่อเราเล่นหมดเลยนะฮะ Daily Quest นี่ห้ามพลาด นี่ฮะทำ quest ภารกิจไปเรื่อยๆนะฮะ กว่าจะเลเวล50ประมาณ 3-4 วันนะ แล้วก็ตรงนี้ครับผมจะมีลูกศรแดงๆเนี่ยกดเข้ามาสังเกตดูด้วยบางทีมันจะได้พวกนี้นะครับผมเนี่ย ก็ห้ามพลาดเนาะทำตามนี้ แล้วก็ใช้เงินให้เป็นประโยชน์เงินใช้เยอะมากก็อย่าไปสุรุ่ยสุร่ายแนะนำเลยว่า ปั้นเฉพาะตัว 4-5 ตัวหลักก่อนนะฮะตอนแรกก็อย่าเพิ่งปั้นเยอะครับผมดูดีๆว่า เนี่ยอย่างผมก็ใช้แค่เนี้ย1 2 3 4 5แล้วไอเนี้ยมาทีหลังไงแต่ตัวเนี้ยตัวดีมากไปเดี๋ยวให้ดูทีมของผมนะผมใช้1 2 3 4 5นะฮะ5ตัวนี้ ก็หลักๆก็ไม่มีเลยครับสิ่งที่ไม่ควรพลาดก็มีประมาณนี้แหละนะฮะ อย่าไปพลาดใช้เพชรเปิดกระชามันจะมีตู้ limited มาให้เอาใบเปิดนะฮะอย่าไปพลาดเรื่องของ การฟาร์มนะฮะว่าฟาร์มมันใช้ของเยอะนะฮะ เราจะฟาร์มทุกตัว ไม่ได้หรอกครับผมเราต้องเอาตัวนึงตัวใดตัวหนึ่งก่อน damage หลักก่อนนะฮะ tank heal ก่อนนะฮะไม่งั้นไม่ผ่าน <coughs> ก็ผู้เล่นใหม่ก็ศึกษาเอานะฮะเดี๋ยวก็เล่นกับผมใน stream เนี่ยอยู่แล้วนะฮะอันนี้เป็นเซิร์ฟนอกที่ผม เล่นกันไว้นะ จำมาดีไม่ได้เลยเนี่ย เขาดูน้องตะกร้าผมนะเคลียร์ wave ไวมาก เอ้าอีกตัวหนึ่งหายไปไหนวะ อ๋อมันลงได้แค่4ตัว อันนี้ก็ auto เลยฮะ
But my companions are tougher.
ดูน้องตะกร้าผมนะ
I will
ตีหมู่แบบดีมากอะ
rotten omen.
เล่นมือก็ได้ครับดึงช่วยก็ได้
Nothing else.
นี่ให้นูโน่ครับฮิวช่วย นูโน่นี่ผมรู้สึกว่าเพิ่งได้มานะ ก็ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่
Winds of abundance bring distant memories. Time to end the
อันนี้หมีเอามาช่วยนะเพราะว่ามัน อันนี้ได้ เสกหมีมาช่วยได้
Let this battle get broken world.
ด่านนี้ยากนะผมบอกให้
Ryoka, it's time to draw on the power of the crystal. Go play your new friend.
ดึงฮิวแทบไม่ขึ้นนะ
Everyone.
เนี่ยไอตัวหมีมันก็จะช่วยในเรื่องของแบบเนาะดึงศัตรูแล้วก็ไปตีมันด้วยอะไรเงี้ย
Takes a big cut of
แทงก็จะได้ช่วยแบบ support ก็ประมาณนี้ครับสิ่งที่ไม่ควรพลาด ก็เยอะแต่ว่ามันก็นึกออกแค่นี้นะฮะก็หนึ่งแหละผู้เล่นใหม่อย่าใช้เพชรนะฮะเก็บไว้ตู้ limited นะฮะที่อยากได้ สอง จะรีหาตัวอะไรก็นึกดีๆนะฮะจะเอาตัวอะไรนะฮะมันมีตู้อยู่2ตู้นะ อิลูย่ากับไอ้นั่นแหละนะฮะ สามใช้พลังงานให้อย่างคุ้มค่านะฮะ เพราะว่าอย่าลืมว่าพลังงาน ไม่ว่าจะเงินไม่ว่าจะอะไรนะพลังงานในการฟาร์มใช้เยอะมากต้องใช้เพชรซื้อนะฮะฟาร์มเยอะมาก มันใช้ทีละ20 30นะบางที สี่อย่าลืมนะฮะเรื่องการใส่การ์ดนะฮะแรกๆอาจจะมีการ์ดกากๆนะผม เราก็ใส่ไปก่อนนะ เนี่ยมันจะมีการ์ดพวกเนี้ยนะผม เวลาใส่การ์ดมันจะมีการ์ดแถมมาก็ดูดีๆแล้วกันนะใส่เป็นเซตเดียวกันห้ามพลาด อย่าไปใส่คนละเซตนะครับผมดูดีๆว่ามันเนี่ยครับมัน3เซตหรือยังนะครับผมอย่าไปพลาดใส่การ์ดอื่นแล้วก็ก่อนจะใส่แปลด้วยนะประมาณนั้น ไปจะเปิดกระชาให้ดูว่าเกลือไม่เกลือ มีของเหลืออยู่นะ ก็ผู้เล่นใหม่ก็ไม่ยากหรอกครับเดี๋ยวผมมี tier list ให้อยู่นะ อย่าไปพลาดปั้นตัวละครเยอะเพราะไม่มีตัวละครไม่มี reset นะอย่าลืม เอาละครับผมจะเปิดเอา ลิต้านี่เนาะล่างนี้ แถวบ้านเนี่ยเกลือคว่ำเยอะแล้วนะฮะ ถ้าออกมานี่แจ่มเลยนะ น่าจะเป็นร่างพิเศษด้วย โอ้โหออกสีม่วงนะฮะ อ๋ออันนี้มันตู้การ์ดนี่หว่าฮะเอ้ยลืมไป ตู้การ์ดเฉพาะด้วยนะฮะ <laughs> ใช่มันเป็นตู้การ์ดสีม่วงลืมไปนะฮะ นี่มีการ์ดของใครของมันด้วยเนาะ ก็เลือกเอานะเราตัวอยู่ตรงไหนแล้วก็เปิดเอา ส่วนตู้เพชรผมไม่มีนะฮะ ได้ไหมเนี่ย โอ้ได้ครับได้ อันนี้ตู้ limited ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะจำไม่ได้แล้ว ขอให้มี tank มี damage นะมีโนโน่นะฮะ ใครไม่มีโนโน่ก็ใช้ ไอ้ผู้ชายหรือไม่ก็โลโก้นะโลโก้จะมีเศษ โอ้โหได้สีม่วง
I am Stella from the Origin.
The idol to whom
I am Ruka,
เนี่ยมันจะมีแจกด้วย
reporting in. Hello, hello.
เดี๋ยวเปิดเรื่อยๆท่านจะรู้เองแหละ ว่าตัวละครเศษมันเอาไปทำ
Instructor Ito.
อะไรบ้างนะ
I hear they're pretty generous.
The idol.
อัพดงอัพ ดาวนะฮะ
The idol to whom I.
ดูดิ <laughs> จะเป็นลม เนี่ยเศษเอาไปอัพ status ได้ครับ เดี๋ยวอัพให้ดูนะ อย่างเช่นตัวนี้นะผมเห็นไหม awake ยิ่งมีเยอะยิ่ง
Those energy flows can be called miracles.
เก่งนะผม แล้วไอ้พวกตัว SSR ถ้าได้ซ้ำตัวหนึ่งแม่งโคตรเก่งเลยนะผม stat นี่คือพุ่งกระฉูดเลยนะผม อย่างตัวล็อกโก้นะฮะได้มา awake เห็นไหม
One more step towards the goal.
ก็ลองเล่นดูครับ เกมนี้สนุกดีนะฮะเดี๋ยวเข้าไทย
Now we've got room.
ก็วันที่ 6 เมษายนก็ภาษาไทยยังไม่มาเนาะ ใครจะรอก็เดี๋ยวก็คงจะมาแหละผมว่าถ้าไม่มาก็น่าจะมาแหละ <laughs> ถ้ามาด้วยก็ดีนะผมประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรยากครับเกมนี้ ฟาร์มแป๊บเดียวแนะนำให้เล่น2 ID ด้วยนะจะได้เผื่อเลือกนะฮะ เหมือนผมเล่น2 ID ผมก็เผื่อเลือกก็ประมาณนี้ครับสิ่งที่ไม่ควรพลาดก็อย่ามาพลาดกันแล้วกันนะครับเล็กๆน้อยๆ นะจากช่องผมไม่มีประโยชน์มากก็อย่างน้อยมีประโยชน์น้อยก็ยังดี <laughs> สำหรับผู้เล่นใหม่นะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ